ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งครับผมอั้มซีแอลอะไหล่ยนต์นะครับอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าชื่อปีกนกนะฮะอ่ะผมจะมาพูดว่าปีกนกทางร้านเนี่ยจะมีลูกหมากมีบูทครบนะครับคือถ้าไปซื้อที่อื่นบางบางที่เขาจะมีแค่ปีกนกมีแค่เพาะเหล็กเวลาคุณเอาไปที่อู่หรือไปให้ช่างใส่เนี่ยเขาต้องไปนั่งอัดบูทใส่ลูกหมากหาซื้อลูกหมากใส่มันเสียเวลานะครับทางเราจะมีบูทมีมีลูกหมากครบนะครับอ่าตัวนี้คือปีกนกล่าง Nissan March Almera Note นะฮะตัวเดียวกันตัวละหกร้อยห้าสิบบาทเสียข้างซ้ายก็ซื้อข้างซ้ายเสียข้างขวาก็ซื้อข้างขวาไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นคู่นะฮะตัวละหกร้อยห้าสิบบาทมีครบอ่าถัดมา Nissan Juke นะตัวนี้จุ๊บนะตัวละแปดร้อยบาทนะครับถัดมาเป็นเซลฟี่นะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับคือทางร้านถ้าซื้อไปจะทุกรุ่นจะมีบูธมีลูกหมากครบไปถึงช่างทำงานได้ใส่ได้เลยนะครับสนใจติดต่อ
ซี แอล อะไหล่ยนต์ ซี แอล อะไหล่ยนต์